สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางช่อง สิบสาม สยามไทย ทางเพจ สิบสาม สยามไทย สถานีข่าว และทางออนไลน์ สิบสาม ไลฟ์ทีวี วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันค่ะ
นายพิชิตชัยมงคลพร้อมด้วยเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย เข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อสอบถามถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เพื่อสอบถามอาการป่วยและรายชื่อแพทย์ พร้อมขอให้นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงความจริง โดยมีพันตำรวจเอกถาวรมีขำรองผู้บังคับการทพนายตำรวจเวรอำนวยการเป็นตัวแทนรับเรื่อง โดยนายพิชิตกล่าวว่าภายหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรได้อ้างสิทธิ์ในการเป็นผู้ป่วยแล้วย้ายมารักษาตัวนอกเรือนจำเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน สังคมได้มีคำถามที่รอคำตอบจากคณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจถึงอาการป่วยของนายทักษิณว่ามีป่วยจริงตามกล่าวอ้างหรือไม่ ทั้งนี้การป่วยที่กล่าวอ้างไม่ใช่การอ้างป่วยเก่าที่เคยรักษาตัวจากต่างประเทศ เพราะว่ามีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สังคมเห็นพร้อมกันว่านายทักษิณชินวัตรมีอาการปกติเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย ดังนั้นการอ้างการป่วยด้วยเอกสารการรักษาตัวจากต่างประเทศจึงไม่สามารถนำมาอ้างในการรักษาตัวนอกเรือนจำได้ โดยเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยจึงเรียกร้องมายังพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้บังคับบัญชาของแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจขอให้สั่งการให้เปิดเผยรายชื่อคณะแพทย์ที่ทำการรักษานายทักษิณชินวัตร ขอให้สั่งการให้คณะแพทย์ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงที่สามารถตรวจสอบได้ถึงอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตร และขอให้สั่งการให้คณะแพทย์ได้ดำรงไว้ซึ่งจรรยาบรรณของแพทย์และรักษาไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจในการแสดงความเห็นต่ออาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรที่จะต้องเสนอต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อประกอบการตัดสินใจในการรักษาตัวนอกเรือนจำซึ่งจะครบ สามสิบ วันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เนื่องจากสังคมมีข้อสงสัยว่านายทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยจริงตามกล่าวอ้าง อย่างไรก็ตามในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ทางเครือข่ายจะไปพบอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อให้สอบถามประเด็นดังกล่าวว่าอาการป่วยของนายทักษิณเพียงพอที่จะต้องรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ ถ้าตอบคำถามสังคมได้ป่วยจริงก็ไม่เกิดความเคลือบแคลงและในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนจะมาทำกิจกรรมและทวงถามที่โรงพยาบาลตำรวจอีกครั้ง
ซึ่งตอนนี้นักโทษชายทักษิณมารักษาตัวอ้างสิทธิในการป่วยมารักษาตัวใกล้จะครบสามสิบวัน นะครับโดย ระเบียบแล้ว นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็คณะแพทย์ผู้รักษาจะต้องแสดงความเห็นมีความเห็นไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าจะให้รักษาตัวอยู่หรือไม่ คือเราสงสัยและมีคำถามตั้งแต่ต้นว่ากรณีนักโทษทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยจริง นะครับเพราะว่าสิ่งที่มายืนยันในตอนแรกในการย้ายมาเป็นเอกสารเก่า ซึ่งเป็นเอกสารทางการแพทย์ที่ อยู่ต่างประเทศ นะครับการจะย้ายออกมาจากเรือนจำได้ต้องใช้เอกสารปัจจุบันต้องเป็นผู้ป่วยปัจจุบันที่จะย้ายออกมารักษาตัวใน ในนอกเรือนจำได้ดังนั้นเราเลยมายื่นหนังสือที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สั่งการให้ มีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้คณะแพทย์ ที่ทำการรักษาได้เปิดเผย ว่ามีใครที่รักษาอะไรบ้างเพราะว่า ตอนที่แถลง เบื้องต้นนั้นมีอาการป่วยสี่สี่อาการซึ่งอยู่ในขั้นวิกฤตผมคิดว่าต้องใช้คณะแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ถ้าหากไม่มีก็แสดงว่ามีการสมคบคิดกันเป็นบางเรื่อง สอง สั่งการมาขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้คณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจได้ ชี้แจงข้อเท็จจริงที่เป็นความจริงรักษาไว้ซึ่ง ศักดิ์ศรีของความเป็นตำรวจและจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ในการแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเพื่อยื่นไปให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ประกอบความคิดเห็นในการว่าจะสั่งว่าจะให้คุณทักษิณรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ นะครับข้อเรียกร้องเราเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมดำรงรักษาไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมไม่เอ็นเอียงเลือกปฏิบัติต่อใครคนใดคนหนึ่ง